ปราสาทเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบสำคัญก็คือมีรูปเคารพ คือปราสาทก็เหมือนบ้าน
อืม
แต่ต้องมีรูปเคารพอยู่ในบ้าน
อืม
เพื่อเป็นการแสดงว่านี่คือความเชื่อ
ครับ
อันเรียกว่าอย่างแรงกล้าของศาสนานั้น องค์ประกอบรูปเคารพที่ว่าเนี่ยก็คือศิวลึงฐานโยนีและองค์ประกอบสุดท้ายก็คือท่อโสมสูตร
อืม
ทั้งสามอัน ศิวลึงฐานโยนีและท่อโสมสูตรเนี่ยเป็นอุปกรณ์ส่วนควบที่ต้องมีให้อย่างครบ
อืม
ฉะนั้นถ้าไปดูปราสาทขอมในปัจจุบันครับ จะเห็นว่า บางปราสาทเนี่ยมีครบหมดเลย เช่นถ้าไปดูในประเทศไทยนะไปที่พนมรุ้งครับ
ครับผม
พนมรุ้งเนี่ยจะเห็นฐานโยนี
ฐานโยนี
จะเห็นศิวลึงวางอยู่
ศิวลึง
แล้วก็จะเห็นท่อสมสูตรเนี่ยยาวเป็นสิบเมตรเลย
ท่อสมสูตร อืม
ยาวเป็นสิบเมตรเลยนะ เห็นชัดเจน และท่อสมสูตรเนี่ยจะออกในทางทิศเหนือเสมอ
อืม
ไม่ว่าปราสาทจะหันไปทางทิศไหน
อืม
ท่อสมสูตรจะต้องพยายามเบ้เข้าหาทิศเหนือให้จงได้
อืมทำไมต้องเหนือทำไมต้องเหนือ
เหตุผล ต้องตรงกับเขาพระสุเมนครับ
โอ้
เพราะความเชื่อของคนฮินดูเนี่ยเชื่อว่า เทพเจ้าเนี่ยมีบ้านอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ
อืม
ขั้วโลกเหนือคือที่ตั้งของเขาพระสุเมนครับ ฉะนั้นถ้าจะทำพิธีศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากว่าท่อสมสูตรเนี่ยเป็นทางให้น้ำศักดิ์สิทธิ์จากการทำพิธีเทน้ำลงบนศิวลึงไหลไปที่ฐานโยนี
ครับ
ฐานโยนีจะมีจะงอย
ครับผม
ให้น้ำไหลไปแล้วก็ไปลงในท่อสมสูตร
อืม
น้ำไหลออกจากท่อสมสูตรปุ๊บเนี่ย เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม
แต่ตอนที่เทเนี่ยยังไม่ศักดิ์สิทธิ์
ฮ่าฮะ
ตอนที่เอามาใส่ใส่อะไรมายังไม่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
แต่ทันทีที่ผ่านศิวลึงผ่านท่อสมสูตรผ่านฐานโยนีออกท่อสมสูตร
อืม
กลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว
อืม
ประชาชนที่มาเฝ้ารออยู่ข้างนอกเนี่ยสามารถเอาน้ำเหล่านั้นเนี่ยไป
เป็นน้ำมนต์อย่างนี้ไหม
เป็นน้ำมนต์เป็น
อืม สิริมงคลเอ่อ
สักการะบูชาเป็นสิริมงคล
อืม
ดังนั้นท่อสมสูตรเนี่ยจึงเป็นอุปกรณ์ส่วนควบกับฐานโยนีถ้าสมมุติไม่มีท่อสมสูตร
อืม ได้ไหม
เออจะเทน้ำทางไหนครับ
อ๋อ
คือมันเหมือนเรามีซิงค์ซิงค์ล้างจาน
อืม
แต่ไม่มีท่อระบายน้ำจะไปยังไงไม่ครบองค์ประกอบท่อสมสูตรก็เหมือนกับรางน้ำ
อืม อืม
อ่ะคราวนี้ไปดูที่พิมาย พิมายเนี่ยเป็นปราสาทที่แปลกพิมายไม่ได้หันหน้าเข้าหาทิศตะวันออก
ครับ
หันหน้าเข้าหาทิศตะวันตกเฉียงใต้
ครับ
แต่ท่อสมสูตรจำเป็นต้องออกทิศเหนือ เขาเลยออกท่อสมสูตรแบบบิดอย่างนี้เลยครับ
อ้าว
ยี่สิบห้าองศาเพราะว่าถ้าจะออกเก้าสิบองศาหรือก็จะไม่ตรงกับทิศเหนือจะต้องพยายามบิดตัว
อืม
นั้นปราสาทพิมายเนี่ยผมไปอธิบายหลายครั้งว่าทำไมท่อสมสูตรจึงบิดบิดออกไปเบียดเสาเลยครับ
อืม
ปกติท่อสมสูตรต้องตั้งฉากกับผนัง
อืม
เหมือนกับพระธาตุนารายณ์เจงเวงเหมือนกับปราสาทภูเพก
อืม
ท่อสมสูตรจะ ออกเก้าสิบองศา
อืม
แต่ทิศพิมายออกยี่สิบห้าองศาเพื่อว่าพระพิมาย หันหน้าไปอย่างนี้งั้นท่อสมสูตรจะออกอย่างนี้ไม่ได้ถ้าออกอย่างนี้จะไปตรงทิศ ตะวันออกเฉียงใต้
ไม่เป็นมงคล
ไม่เป็นมงก็ต้องบิดมางี้ ไปดูที่ปราสาทตาเมือนธมยิ่งหนักเข้าใหญ่ครับ
อืม อ่า
ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยหันหน้าเกือบทิศใต้เลยนะ
ครับ
มุมตั้งร้อยเจ็ดสิบกว่าองศาเกือบทิศใต้เลย
ท่อสมสูตร
ท่อสมสูตรแล้วต้องบิดตัว บิดตัวแหลกลานเลย
อ่า
ก็แสดงว่าท่อสมสูตรเนี่ย
มีความสำคัญ
มีความสำคัญแล้วมีสเปค
อืม
จะต้องออกให้ตรงที่เหนือให้จงได้
อืม อื
แต่คราวนี้ผมก็ไป
ม
สังเกตอีกหลายปราสาทครับ ฐานโยนี น่าจะมีแต่ถูกเอาไว้ที่อื่น
อ้าว
ท่อสมสูตรก็หายไปยกตัวอย่างครับปราสาทขอมจำนวนมากที่
อืม
เมืองกัมพูชาเนี่ย
ครับ
ฐานโยนีมีศิวลึงมีแต่ว่าท่อสมสูตรหายไป
อ่า
ผมเลยเดาว่าอาจจะเกิดการเปลี่ยนศาสนา
อืม
เพราะว่าเรามีหลักฐานแล้วครับว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนความเชื่อเนี่ย จะต้องมีการทำลายอะไรบางอย่าง
อืม อืม
หรือสร้างบางอย่างใหม่เข้าไปอายกตัวอย่างที่เห็นชัดเจนนะ รอยต่อระหว่างพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด แล้วก็มีกษัตริย์มาอีกสองพระองค์อยู่สั้นๆแล้วก็กระโดดมาเป็น
ครับ
พระเจ้าชัยวรมันที่แปด คราวนี้พระเจ้าชัยวรมันที่แปดเนี่ยความเชื่อของท่านเนี่ยเป็นฮินดู ซ้ายสุดเลยนี่ซ้ายสุด ส่วนพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดท่านเป็นพุทธมหายานขวาสุด
อืม
ทุกคนขวาสุดกับซ้ายสุดมาเจอกัน
ครับผม
เขาไม่พอใจครับท่านชัยวรมันที่แปดเนี่ยสั่งให้คนเนี่ยไปทุบทำลายรูปสลักพระโพธิสัตว์
ครับผม
ถ้าไปดูที่ปราสาทนาคพันธ์
ครับผม
ปราสาทตาพรม
ครับผม
ปราสาทพระขัน
ครับผม
และอีกหลายปราสาทที่สร้างอยู่ในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
อืม
แล้วมีรูปสลักพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์จะถูกทำลายหรือดัดแปลงให้เป็นศิวลึง
อืม
ศิวลึงเลยมีสะดือครับ เพราะว่า เดิมเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ไปตัดแขนตัดขาตัดเศียรออกแล้วก็สลักใหม่
อืม อืม
จนเหลือแต่ เป็นเหมือนศิวลึง
ครับ
ศิวลึงก็เลยไม่ได้สัดส่วนและแถมยังมีสะดือ
ครับ ศิ
ผมก็มีภาพถ่าย
ศิวลึงมีสะดือด้วย
อ่ะก็เดิมจริงๆคือพระโพธิสัตว์
<laughs> เฮ้ย
แต่ถูกทำลายแต่บางปราสาทก็ทำลายออกไปเกลี้ยงเลยเหลือแต่กรอบ
โอ้ ว้าว
เห็นไหมแล้วอ่ะมาดูทางพุทธศาสนาอีก
ครับผม
ปราสาทปาปวนครับปราสาทปาปวนเนี่ยสร้างในยุคของพระเจ้าอาทิตย์อุทัยวรมันที่สอง
ครับ
ท่านเป็นฮินดู แต่พอเดินเข้าไปทางทิศตะวันตก แปลกใจครับทำไมเป็น รูปพระพุทธรูปปางสายญาติเป็นพระพุทธรูปนอนซึ่งเป็นศาสนาพุทธเลย
อืม
ถามนักโบราณคดี เขาบอกว่า <laughs> ชาวพุทธในระยะหลังเนี่ยไปลื้อหิน ไปลื้อหินของเขาเนี่ย จากข้างหน้า
อืม ครับ
เอามาเรียงใหม่ให้เป็นพระพุทธรูปปางสายญาติก็คือเป็นพระพุทธรูปนอน
<chuckles>
แต่ว่าตัวปราสาทเป็นฮินดูนะ
อ่า
ข้างหลังดัดแปลง
อ่า
เห็นไหมครับอ่าแล้วผมไปที่สุโขทัยครับอันนี้ก็ชัดเจน สุโขทัยมีเขาเรียกว่าวัดศรีสวาย
ครับ
วัดศรีสวายเนี่ยเป็นปรางเหมือนกับปรางขอม ซึ่งสุโขทัยเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลขอมโบราณก็มีปราง
อืม
ผมไปเจอฐานโยนีตั้งอยู่ข้างนอก ปกติฐานโยนีต้องตั้งอยู่ในตัวปรางแต่ฐานโยนีถูกมาทิ้งไว้ข้างนอกมีภาพถ่ายครับ แล้วก็เดินไปดูทางทิศเหนือ จะหาท่อสมสูตร มองเผินๆไม่มีแต่ถ้ามองละเอียดผมมีภาพถ่ายยืนยัน เขาเอาหินที่ต่างต่างรูปร่างเลยนะ
ครับผม
ไปอัดไว้แล้วก็ไปรื้อท่อสมสูตรออก
โอ้
ทำไมถึงผมกล้าพูดได้เพราะผมดู
อืม
แมททีเรียลดูวัสดุรู้เลย อันอื่นเนี่ยเขาเรียบเรียบเป็นหินกันเลยอันนี้เนี่ยมีรอยทุบ แล้วมีรอยเอาหินใหม่
อืม
ไปใส่ซึ่งไม่เนียน
ครับ
เห็นชัดเจนเดี๋ยวถ้ามีเห็นรูปถ่ายแล้วชัดเจน
อืม
ตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นการอะไรครับดัดแปลง ดัดแปลงแล้วก็ความเชื่อเปลี่ยนไปทำให้ท่อสมสูตรในหลายปราสาทเนี่ยหายไปคราวนี้คำถามก็เคยมีอีกครับว่าแล้วทำไมปราสาทขอมที่อยู่ในภาคอีสานหรืออยู่ในประเทศไทยเนี่ยทำไมมีท่อสมสูตรยังเยอะอยู่
อืม อืม อ้าวทำไมอ่ะ
เช่น
อ่ะ
ปราสาทภูมิภูมิโปนอยู่ที่สุรินทร์
ยังอยู่
ปราสาทนารายณ์เจงเวงก็ยังอยู่
เออยังเห็นอยู่นะ
ปราสาทภูเพชรก็เห็นอยู่
ยังยังเห็นอยู่ยังเห็น
ปราสาทสะดอกก๊อกธมก็เห็นอยู่
อ่า
หลายปราสาทปราสาทพิมายก็เห็น
ครับ
ปราสาทพนมรุ้งก็เห็นหลายปราสาทใช่ไหม
อืม
อาจเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าที่เขาเป็นเจ้าหลักๆเนี่ยเขาจะอยู่ที่เมืองหลวง
อืม
อำนาจสั่งการเนี่ย ยิ่งไกลเนี่ยอำนาจสั่งการจะยิ่งแผ่ว
ครับผม
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงครับไกลเจ้านายคำสั่งก็แผ่วลง
อืม
นั้นถ้าเจ้านายสั่งให้ไปทำลายอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็คงจะไปทำลายไอ้ใกล้ๆ
อืม
ใกล้ๆเจ้านายนี่แหละส่วนพนมรุ้งเนี่ยอยู่ไกลต้องเยอะ ยิ่งไปแถวเนี้ยอยู่ไกลต้องเยอะก็เลยอ่ะอำนาจการสั่งการก็แผ่วลงฉะนั้นปราสาทขอมในประเทศไทยจึงมีท่อสมสูตรเหลือเยอะแต่บางอันก็ถูกทำลายก็เป็นไปได้ว่าเจ้านายคนนั้นเนี่ยกับเจ้านายที่เมืองหลวงเนี่ย
อืม
เขา
อืม
เอ่ออะไรถ้าเป็นปัจจุบันเขาเรียกว่ากวนเดียวกันหรือพรรคเดียวกัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นเจ้านายต่างพรรคแต่ร่วมรัฐบาลเนี่ย
อืม
ก็อีกเรื่องนึงนะ
อ่า องค์ปราสาทขอมหรือองค์ปราสาททั้งหมดที่เห็นเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไร
เรื่องนี้ให้ผมฟันธง ผมเอาพฤติกรรมมันเอาพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยเป็นตัวจับครับ ปราสาทเนี่ยแสดงถึงอำนาจของผม
อืม
ทุกท่านคงเห็นครับว่าทำไมปราสาทขอมมีเป็นร้อยๆถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ย
อ่า
กินน้ำใต้ศอกกันหมดเลย ถ้าสมมุติว่าชัยวรมันที่หนึ่งสร้างไว้อันหนึ่ง
อืม
คนที่สองที่สามมาก็ใช้องค์นั้น
อืม
เป็นไปไม่ได้ครับไม่มีใครอยากกินน้ำใต้ศอกใคร
ไม่มี power
ผมต้องมีของผมฟาโรห์องค์หนึ่งมีพีระมิดองค์หนึ่ง
อ่า
ฟาโรห์อีกองค์หนึ่งก็ต้องมีพีระมิดอีกอัน
แสดงถึง
นี่คือเหตุผลที่ว่า
อ่า
ทำไมต้องมีพีระมิดหลายอัน
อ่า
ทำไมต้องมีปราสาทขอมหลายอัน
ครับผม
ทำไมต้องมีเจดีย์หลายอัน
อืม
แล้วทำไมต้องมีหลายวัด
ครับผม
ก็ผมเป็นเจ้าอาวาสนะ
อ่า
จะให้ผมไปอยู่วัดอื่นได้ยังไง
อ๋อ <laughs> มันมันเหมือนกับตัวเองไม่มีบารมีเนาะ
ถูกไหม ก็ ผมเป็นผู้อำนวยการคนใหม่เสาธงนี้ต้องของผมสิ
อืม อ่า
ป้ายหน้าโรงเรียนต้องของผมสิ
โต๊ะนั่งเก้าอี้นั่ง
โต๊ะนั่งต้องของผม นี่คือพฤติกรรมของมนุษย์
อืม อืม
ต้องมียังไงครับ
อ่า
ไม่กินน้ำใต้ศอกคนอื่น
ต้องสร้าง
และต้องมีของผม
อืม
อ่ะคราวนี้พอมาถึงตรงนี้ ถ้าผมเป็นผู้มีอำนาจเมื่อพันปีที่แล้ว ผมก็ต้องสร้างปราสาทในสไตล์ของผม
อืม
ยุคของผม
อืม
ศิลปะในยุคผม
อืม
และ เพื่อสร้างให้ผมเนี่ยมีพลังแห่งอำนาจ
อืม
กษัตริย์ในสมัยโบราณเนี่ยนะ มนุษย์เนี่ยเวลาเขาจะเชื่อผู้นำที่เป็นกษัตริย์สมัยโบราณเนี่ย เขาต้องมองผู้นำว่าเป็นอะไรที่เหนือมนุษย์
อ่า
ถ้าผู้นำถูกมองว่า
เป็นชาวบ้าน
เจ้าเจ้าก็คอยก็คือกัน คอยเห็นเจ้ามาแต่เด็กน้อย
ไม่มีบารมี
เจ้าเสียวอย่างมาเว้าน้ำค่อย
เออ
ค่อยก็เจ้าก็วิ่งไล่เตะตูดก็มาแต่เป็นเด็กน้อย
ไม่มีศรัทธาไม่มีความเชื่อไม่นับถือ
ครับ อ่า ฉะนั้น เขาต้องทำตัวเขาเนี่ยให้เหนือมนุษย์
อ๋อ
การที่ทำเหนือมนุษย์เนี่ยภาษาอังกฤษมีครับ
อืม
ใช้คำว่า semi-god
เซไมกอด
เป็นเป็นครึ่งคนครึ่งเทพเจ้า
อืม
การที่ทำให้คนเนี่ยเป็นเทพเจ้าได้เป็น semi-god ได้เนี่ยต้องผ่านพิธีกรรม
อืม
ไม่ใช่อยู่ดีๆผมตื่นเช้ามาผมบอกว่าตอนนี้
ก็เป็นเลยได้ไหม
ตอนนี้ผมเป็นพระเจ้าแล้ว ใครจะเชื่อผมครับ
<laughs> มันต้องมีพิธีกรรม
ต้องมีพิธีกรรมแล้วพิธีกรรมเนี่ยต้องดูแล้วขลัง
อ่า อ่า
ต้องไปทำในปราสาท
อืม
ไม่ใช่ให้ผมไปรดน้ำมนต์อยู่ใต้ต้นมะม่วง
แล้วเป็นเลย
เดี๋ยวเป็นเลยไม่ได้
มันมันไม่ศักดิ์สิทธิ์เออ
background นี่สำคัญนะ
เออ
background เป็นเรื่องสำคัญครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ให้ผมไปสถาปนาตัวเองอยู่ใต้ต้นมะพร้าวแล้วก็บอกว่าผมคือเจ้าแล้วนะ
อ่า อ่า
ผมจะต้องไปนั่งอยู่ในปราสาท แล้วคนที่มาทำพิธีก็ต้องเป็นพราหมณ์ที่มีชื่อเสียง
อ่า
ไม่ใช่ไปหยิบเอิญหำน้อย อิตาลุงกินหมากที่ไหนมาไม่ได้ต้องเป็นคน
ถ้าถ้าเราก็เป็นหลวงปู่หลวงตาที่ท่านมีบารมีอย่างงั้น
ใช่ครับอ่า ต้องเป็นหลวงตาที่
อืม
มีบารมีแล้วมารดน้ำมนต์ให้ผม
อืม อ่า
ไม่ใช่เอาพระบวชใหม่
ไม่เอา
มามารดน้ำมนต์ไม่ได้หรือเอาเณรน้อยมาไม่ได้
ยังไม่ศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ขลัง อ่า
เห็นไหมครับว่าการจะทำให้คนนับถือเนี่ย ต้องมีพิธีกรรม
สถานที่
อ่าต้องมีสถานที่ที่ขลัง
พิธีกรรม อ่า
บุคคลที่ประกอบพิธีก็ต้องมีชื่อเสียง
สถานที่พิธีกรรมตัวบุคคล
อ่า แล้วพิธีกรรมเนี่ย
อ่าอ่า
คนอื่นจะต้องไม่เข้าใจด้วยนะ
อ่า
ผมจะต้องไล่คาถาที่คนฟังไม่รู้เรื่อง
องค์มีองค์การ
ผมมีพูดอะไรที่คนฟังยาก
อืม
เหมือนกับว่าผมใช้ภาษาเทพ
หรือภาษานั้นคล้องจองมีคำพูดสละสลวยสวยงาม
อ่า จะต้อง อะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้าน
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราถึงมีปราสาทขอมมีโบราณสถานเนี่ยเยอะมาก
อืม
นี่คือความดีของการท่องเที่ยวครับ
อ่า
การท่องเที่ยวทุกวันนี้กินบุญเพราะพฤติกรรม
กินบุญเก่า
นี่ถ้าเกิดว่าท่านฟาโรห์ก็มักน้อยเอาละพ่อผมสร้างไว้ผมก็เอาพีระมิดองค์เดิมนั่นแหละ
อันเดียว โอ
ไอ้หลาน้เกิดมาก็บอกว่าเอาละปู่ผมทำพีระมิดนี้ไว้
อ่า
ผมก็บูชาอันนี้แหละผมไม่เอาอื่นหรอกไป้ไปมามาจะท่องเที่ยวยากเพราะว่ามีพีระมิดอันเดียว
โอ อันเดียว อืม
เช่นเดียวกันครับถ้าไปภาคอีสานที่มีปราสาทขอม ถ้าทุกผู้ปกครองก็บอกว่าเอาละปู่ผมทำไว้ผมก็เอาอันนั้นแหละ
อันเดียว อ่า
บอกลูกบอกหลานเอาอันนี้นะ
อืม
เราก็จะมีปราสาทอยู่หลังเดียว
อืม
มันไม่คือต่อการท่องเที่ยว
อืม
เห็นไหมครับนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเอาละความความโลภของมนุษย์
อืม
ความ
ความเชื่อนะ
อยากมี อำนาจของมนุษย์
อ่าแสดงอำนาจนะ
ก็กลายเป็น ก็กลายเป็นเรื่องที่ดี
อืม
ของการท่องเที่ยวในปัจจุบัน
ครับผม
คราวนี้พอย้อนกลับมาถึงเรื่องของพิธีกรรมและท่อสมสูตรเนี่ย หลายปราสาทขอม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าปราสาทหลังนั้นสร้างเอาไว้เนี่ย เพื่อสักการะธรรมดา ไม่ต้องมีพิธีกรรมอะไรมากนัก
อืมครับ
อาจจะไม่ต้องมีท่อสมสูตรก็น่าจะเป็นไปได้
อ๋อ
เพราะว่าเช่นสร้างเอาไว้เหมือนศาลพระภูมินี่แหละ เอาไว้สำหรับเคารพธรรมดาแต่ถ้าเกิด
อืม
ปรางนั้นหรือปราสาทนั้นสร้างไว้เพื่อทำพิธีกรรม
อ๋อ
ท่อสมสูตรจำเป็นครับ
อืม
ถ้าไม่งั้นพราหมณ์จะถามเลยแล้วจะให้ข้าพเจ้าเทน้ำไปทางไหน
อ้าว
ถ้าไม่มีท่อสมสูตรแล้วฐานโยนีจะจะไปเชื่อมกับอะไร
อืม องค์ประกอบไม่ครบแล้วเนี่ย
องค์ประกอบไม่ครบ
พิธีไม่ขลังนะอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ครับ นั้นหลายหลายปราสาทเนี่ย ปราสาทที่เก่าที่สุดในประเทศไทยคือปราสาทภูมิโปน หรืออาจจะออกเสียงว่าภูมิโปนอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ นั่นเป็นปราสาทที่ก่อนก่อนอาณาจักรขอมด้วยนะ นักโบราณคดีเขาบอกทำสมัยอาณาจักรเจนละคือก่อนขอม
อืม อ๋อ
ก็มีท่อสมสูตรชัดเจน
อื
แต่
ม
พอเข้าไปดูข้างในเนี่ยฐานโยนีก็ อาจจะสลักหักพังไปแล้วศิวลึงหายไปนานแล้ว
อืม
แต่เอาเป็นว่า ปราสาทหลายอันครับ ฐานโยนียังอยู่แต่ท่อสมสูตรหายไป
อืม อืม
ก็แสดงว่าต้องมีการรื้อถอน ด้วยความเชื่อที่เปลี่ยนศาสนาไป
อืมอืม
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ประเทศเม็กซิโกที่ผมไปเก็บข้อมูลต่างๆก็เจอครับ ชาวมายาชาวแอซเท็กเนี่ยเขาทำพีระมิดไว้เยอะแยะเลย
ครับ
ชาวสเปนที่เป็นคาทอลิกเข้าไปครอบครองอาณาจักรนั้น
ลืมไหม
รื้อแน่นอนครับ <laughs> เขาเปลี่ยนศาสนาคนพื้นเมืองให้เป็น้คาทอลิกแล้วก็ไปรื้อหินจากพีระมิดของชาว
โอ
แอซเท็กแอซเท็กที่เม็กซิโกซิตี้เอามาทำโบสถ์ครับ
อืม โอ้
การนี้การรื้อแบบเนี้ย
โอ้
มีสองวัตถุประสงค์ถ้าจะให้ผมเดานะวัตถุประสงค์ที่หนึ่ง ให้ลบล้างความเชื่อเดิม มาเป็นความเชื่อใหม่เพราะถ้ายังเห็นพีระมิดอยู่เดี๋ยวคนก็จะไปนึกถึงเทพเจ้าเควซันโคนไปนึกถึงพระเจ้าเทพเจ้ากุลกูคาน
อืม อ๋อ
อ่ะลื้อทิ้งมาเป็นโบสถ์ซะจะได้ความเชื่อใหม่เปลี่ยนอันที่สองครับนี่คือเรื่องของเศรษฐศาสตร์แทนทำไมผมจะต้องไปหาขุดหินให้มันเมื่อยก็ในเมื่อหินมันกองอยู่ตรงนี้เต็มหมดและอย่างไม่มีลิขสิทธิ์ครับ
อืม โหย มันมีอยู่แล้ว อ่า
ชาวแอสเท็กไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนลิขสิทธิ์ไว้ ของฟรี ผมก็ให้ทหารไปยกเอาดื้อๆเลย ซึ่งไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้เนี่ย ท่านจะไปรื้อบ้านคนเขาไม่ได้นะเขามีกฎหมายคุ้มครองเป็นละเมิดสิทธิ
อื ม ครับ
แต่ว่าห้าร้อยปีที่แล้วพันปีที่แล้วกฎหมายลิขสิทธิ์ยังไม่ออก
ครับผม
นั้นผมจะไปรื้อบ้านใครเนี่ย
อืม
ถ้าผมมีอำนาจผมก็รื้อได้
อืม
ของฟรีครับแล้วมันตัดไว้เรียบร้อยแล้วด้วย <laughs> เดี๋ยวผมผมจะไม่ต้องทำอะไรไปรื้อมาดื้อๆแล้วก็ประกอบใหม่
อ่า
ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก
เออ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาทั่วโลก
หรือมีไหมที่ดัดแปลงไม่รื้อแต่ว่าดัดแปลงให้เปลี่ยน
อ่ะมี ดัดแปลงก็มีครับ เช่น ถ้าไปดูที่สีเทพ สีเทพนี่เห็นชัดเจนเลยว่า เขาคลังนอกเนี่ย เป็นความเชื่อในยุคทวาราวดีเป็นพุทธสมัยนั้น พอขอมเข้ามาปุ๊บเนี่ย ขอมเขาดูแล้วเนี่ยเขาลื้อทิ้งก็ยากเพราะใหญ่มาก เอาเอาหินศิลาแรงเนี่ยไปกั้นเลยครับ
อืม
ไม่ให้ขึ้น
อ้าว
ไปกั้นเลยแล้วให้เหลือแต่ทิศใต้ ตรงข้างหลังที่เขาเป็นพิพิธเขามีพิพิธภัณฑ์เป็นห้องพิพิธภัณฑ์นะเดินเข้าไปข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นเพิงเขากำลังเขาเป็นเพิงเขาเอาท่อสมสูตรฐานโยนีศิวลึงเนี่ย หักครึ่งหนึ่งมั่งอะไรมั่งไปดิสเพลย์ไว้ครับ คือเขาไม่รู้จะไปไว้ที่ไหน เอาไปวางไว้หักครึ่งหนึ่งมั่งอะไรมั่งที่ผมมีภาพถ่าย
อื ม
แสดงว่าเขาเริ่มทุบทิ้ง แล้วก็ไปเจอตามป่าตามดงไม่ได้แต่จริงๆสิ่งเหล่านี้ต้องอยู่ในปราง นักโบราณคดีก็พูดครับว่าปรางเนี่ยจริงๆต้องมี ฐานโยนีศิวลึงข้างในแต่ไม่มีครับ
อ๋อ
เกลี้ยงหมด
โอ
แล้วตรงตรงที่เป็นทิศเหนือที่น่าจะเป็นท่อสมสูตรผมเห็นรอยหินมันแปลกๆแล้วก็ไปเห็นฐานโยนีศิวลึงท่อสมสูตรถูกทิ้งอยู่ครับ
้
กรมศิลป์เขาเก็บไปรวมไว้คราวนี้เวลาเก็บไปแล้วเนี่ยมันหักครึ่งหนึ่งก็มี
อืม อืม
ถ้าเกิดหักครึ่งหนึ่ง มีรอยแตกมีรอยแล้วแสดงว่า มีการทำลาย แล้วที่น่าแปลกก็คือทำไมเอาไปทิ่มไว้ของศักดิ์สิทธิ์เอาไปทิ้งไว้ในป่าในดง กรมศิลป์ต้องไปรวบรวมมาจริงๆน่าจะอยู่ในปรางให้ดีนะ
อืม อืม
ฉะนั้นถ้าไปพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนักท่องเที่ยวไปชมสถานที่เหล่านี้เนี่ยต้องอธิบายให้ดีนะ
อ่า
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันท่านไปที่ปราสาทหินพนมวัน อย่าเข้าใจผิดครับนั่นคือปราสาทขอมศาสนา สมัยนั้น
อืม
มีพระพุทธรูปไปยืนอยู่บนฐานโยนี
อ่า
ก็มี
เออ
ไปดูได้เลยครับ อีกที่หนึ่งปราสาทเมืองสิงห์
ครับ
เอาพระโพธิสัตว์ไปยืนอยู่บนฐานโยนี
อ่า
ก็มีเพราะว่า ก็เป็นเรื่องของคนในปัจจุบันที่เขาจะทำกัน
เข้าใจผิดหรือเปล่า
เออปราสาทพิมายตรงปรางปรางของพระเจ้าชัยวรมันนะเอารูปสลักพระเจ้าชัยวรมันไปนั่งอยู่บนฐานโยนีก็มี
ที่พิพิธภัณฑ์
อันนี้อันนี้เป็นเห็นชัดเจนครับ
ที่พิพิธภัณฑ์สกลนครที่ตึกหนึ่งและมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเนี่ยวันที่เราไปดูตรงว่ามีพระมีพระศิวะใช่ไหมครับ
อ๋อครับ ครับไปเสียบใส่ฐานโยนี
เสียบอยู่ตรงฐานอยู่นี่ก็มีคนมาบอกความเห็นว่าไม่ใช่ละมั้งมันเป็นการยกเคลื่อนย้ายมาหรือ
เออ
ขนมาจากที่อื่นไหมหรือยังไงพี่สัน
ตรงนี้เนี่ย เอาดูอย่างนี้ก่อนครับ ถ้าเรายึดหลักฐานที่เห็นปัจจุบันเนี่ยสวมเข้ากันพอดี
มันพอดีเป๊ะนะ
อ่าแต่ว่านี่ถ้าผมเป็นทนายนะ ผมจะซักค้านครับ คนที่เขาทำแบบนี้ถ้าผมมาฝานรูใหม่ล่ะ
อืม
ตอนยุคนั้นเนี่ยที่ผมจะเอารูปเนี้ยมาใส่เนี่ย
อืม
ผมก็ไปทำให้มันพอดีรูกัน
อืม
แล้วผมมาใส่ให้พอดีทำไมจะทำไม่ได้
ครับ ครับใช่ใช่
หรือผมไปเสี้ยมรูใหม่ให้พอดีกัน
ให้มัน ครับ
ทำไมผมจะทำไม่ได้
ครับผม
แล้วผมก็ทำมาหลายร้อยปีแล้ว
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อ
อืม
เพราะผมก็ทำได้
อ่า
จะบอกสวมพอดี มันก็เป็นเรื่องแปลกนะผมไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเลย
พระศิวะ ไปยืนอยู่บนฐานโยนี
ถ้าเป็นศิวลึงนะโอเค
อ่าถ้าเป็นศิวลึงโอเค แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกสวมกันพอดีแล้วก็สวมให้เราดูด้วย
อ่า
ความพอดีเนี่ยถ้าฟังเผินๆเนี่ย เหมือนกับจำนวนได้หลักฐาน
อ่า
แต่ถ้าผมเป็นทนายว่าต่างเนี่ยผมไม่ยอมนะ
มันมันก็อยากซักอยู่เหมือนกัน
อ้าว ก็ผมก็ไปสร้าง พระศิวะขึ้นมาแล้วผมก็ทำฐานเนี่ยมันเสียบเท่ากันพอดีทำไมผมจะทำไม่ได้
อืม อืม
ทำได้ครับ
แล้วการเคลื่อนย้ายฐานโยนีใหญ่ๆนะในสมัยก่อนเนี่ยโอ้ ถ้าทุกวันนี้ก็ใช้เงินหลายพันนะ
ครับใช่ครับ
<laughs> มันจะเคลื่อนย้ายมาอย่างไงยกอย่างไงอันนี้ก็น่าศึกษานะ
โอ้ ฐานโยนีที่อยู่ตึกหนึ่งที่มราชภัฏนะ เมื่อหลายปีที่แล้ว สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า สี่สิบหก ตอนนั้นผมเป็นเกษตรสหกรณ์จังหวัดนครพนม ผมไปเห็นตั้งอยู่หน้าประตูทางทิศตะวันออกเป็นที่เขี่ยบุหรี่ครับ
อืม อืม
โทษนะครับเขาตั้งแบบนี้นี่สมมติโต๊ะนั่งนะที่เป็นไม้หินนะ
ครับ ครับแล้วตรงนี้
เออซ้ายมือเนี่ยเป็นฐานโยนี
ครับ
แล้วสมัยนั้นเนี่ยบุหรี่เนี่ยเขาไม่ได้ห้ามสูบในที่สาธารณะนะสมัยนั้นสามารถสูบบุหรี่แล้วเขี่ยบุหรี่ได้
ครับ ก็เอามาเคลียร์บุหรี่
เพราะว่าวันที่ผมไปเจอเนี่ยขี้บุหรี่เต็มครับ
อ่า
ผมต้องไปรื้อขี้บุหรี่แล้วมีกระป๋องกระป๋องโค้กก็มี
อ่า อ่า
ขี้บุหรี่ก็มี
<coughs>
แสดงว่าคนมานั่งสูบยา
อืม
ผมก็เลยไปฟ้องท่านเจ้าอาวาส
อืม
ว่าหลวงพ่อครับนี่
ของของดีนะ
เป็นลูกเคารพ
ของมีค่านั่นอืม
ศักดิ์สิทธิ์ ท่านก็เลยเอาไปวางใหม่ไปทิ้งอยู่ใต้ต้นมะพร้าว
อืม
ผมก็ตามไปถ่ายรูป อีกไม่กี่เดือน ปรากฏไปอยู่หน้ากุฏิ เป็นอ่างบัวเอาอ่างบัวมาตั้ง
อืม
ผมก็ตามไปถ่ายรูปอีก จนในที่สุดครับ ผมก็เลยไปบอกท่านพระครูว่าเอาอย่างนี้ได้ไหม ช่วยกรุณาเอาไปเก็บไว้เพราะถ้าหายไปเนี่ย
มันมีค่านะมันมีค่า
มันมีมูลค่ามีคุณค่า ท่านก็เลยย้ายไปเก็บไว้ในกุฏิอย่างดีเลย
ครับ
แล้ววันที่ผมไปเจอเนี่ย
โดนต่อว่า
พระท่านนะโทษเออแต่สาธุเดี๋ยวท่านก็ตอบว่านี่ละอาตมาทำตามอาจารย์สันสนธิแนะนำแต่อาตมาหมดไปต้องแปดพัน
แต่แต่ แปด
ไปจ้างรถเครนมายกเพราะคนธรรมดายกไม่ได้รถเครนยกนะ
อ่าเห็นไหมเห็นไหมนี่แหละ
หมดหมดไปแปดพัน
นี่นี่แหละครับ
ท่านก็ย้ำแปดพันผมก็คิดว่าเอออาจจะต้องหารครึ่งแล้วมั้งแต่ผมก็ไม่มีสตังค์
แต่ไม่ได้
ผมก็บอกว่าสาธุนะครับ
ผมไปเจอเอ่อเล่าให้พี่สันแลกเปลี่ยนครับผมไปเจอหมู่บ้านหนึ่งอยู่ที่ริมหนองหานเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วครับตอนนั้นหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านอยู่องค์เดียวฐานโยนีนะครับขนาดใหญ่ขนาดโอ้เอวเราเนี่ยพี่สันแล้วก็มีประมาณ ห้าหกอันท่านบอกว่า วันดีคืนดีก็มีคนมา คล้ายๆกับไม่ไม่ได้บอกว่ามาปล้นนะแต่ว่าหลวงพ่ออยู่เฉยๆแล้วก็ยกขึ้นไปเลย อย่างนี้มันต้องใช้แรงงานคนซึ่งมันแต่ว่ามันเป็นหลักฐานนะครับบอกให้รู้ว่าเมืองนี้น่ะมันมีองค์ประกอบสิ่งแวดล้อมหลักฐานมากมายที่จะชี้ว่าสกลนครเป็นเมืองที่มีความสำคัญ
ใช่ครับคราวนี้พอพูดมาถึงตรงนี้เนี่ย เออเวลาท่านพูดถึงหลักฐานที่เป็นโบราณวัตถุ หลักฐานที่เป็นสิ่งก่อสร้างเนี่ย ต้องฟังครึ่งเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งไว้ก่อนนะเพราะมีการดัดแปลงได้
อืม ครับผม
ถ้าท่านเอาภาพที่เห็นในปัจจุบันแล้วตีความเลยเนี่ย
อ่า
อาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะเขาดัดแปลงมาแล้วแต่เผอิญการดัดแปลงเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อืม
อาจจะเกิดขึ้นมาเป็นพันปีที่แล้วก็เลยกลายเป็นของเก่า
อืม ครับผม
นั้นเวลาพูดบอกของเก่าเนี่ยต้องเอาไทม์ไลน์มาดูด้วยนะ
อ่า
ว่ามันเก่าขนาดไหน
อ่าใช่ใช่
อีกอย่างหนึ่งครับ เวลาเราไปฟังคนเขาพูดเนี่ย เรามักจะมีคำพูดนี้ครับคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คนก็ฟังดูเออคนเฒ่าคนแก่
เล่ามา
พูดว่างั้นก็เชื่อเชื่อเลยแต่สำหรับผมเนี่ยผมมาเหมือนทนายความครับผมต้องถามกลับเลยโทษนะครับคนเฒ่าคนแก่ที่ว่าเนี่ยอายุเท่าไหร่
อืม
เขาเขาเกิดสมัยพระเจ้าสุริยวรมันหรือเปล่าเขาบอกคนเฒ่าคนแก่ก็อายุหกสิบเจ็ดสิบ
อืม อืมงั้นยังไม่เก่า
เอ๊หกสิบเจ็ดสิบ ผมก็เจ็ดสิบเหมือนกัน
ยังไม่เก่า
ตกลงผมก็คนเฒ่าคนแก่เหมือนกันสิ
อื ม
ฉะนั้นการบอกว่าคนเฒ่าคนแก่กล่าวว่าเนี่ย
อืม
อันนั้นเราต้องฟังหูไว้หูด้วย
อ่าครับ
ไม่มีใครเกิดในยุคนั้น ไม่มีใครที่นั่ง time machine กลับไป การพิจารณาก็ต้องดูให้ลึกซึ้งมากกว่านั้นครับ
อืม เอาผมขอเสริมคำพูดพี่สันนะครับไม่ต้องเอาไกลเอาเมื่อประมาณไม่เกิน เจ็ดแปด ปีมานี่แหละครับอยู่ที่ดอนขามแปร วันนั้นได้ลงไปชาวบ้านพาไปดู แล้วเขาก็เปิดเผยความลับ ผมเห็นหลักฐาน เห็นฐานปราสาทขอม เห็นก้อนหิน เห็นศิลาแลงมากมายชิ้นส่วนมากมาย
อ่าครับ
ยังได้ไปทำพิธี อุทิศบุญกุศลให้ดวงวิญญาณทั้งหลายอยู่ หลังจากนั้นผ่านไปสองปีลงไปอีกที สิ่งเหล่านี้หายไปหมด และมีอยู่ชิ้นหนึ่ง มาวางสถิตอยู่ข้างพระอุโบสถอยู่ที่ดอนสวรรค์ เป็น หินศิลาแลงแอ่นๆสักหน่อย
มีรอยสลัก
ผม ผมก็ถามชาวบ้านว่า อันนี้มันอยู่ที่ดอนสวรรค์เหรอเขาบอกว่าลึกๆแล้วมันมาจากดอนขามแปรมีคนขโมยไปขโมยไปแล้วเกิดอาถรรพ์อาเพศนะแต่จะเอาไปส่งที่ดอนขามแปรมันขึ้นไปยากเนี่ยคราวนี้
อืมอืม อืม
ก็เลยเอามาที่ดอนสวรรค์มันหาง่ายเอามาวางไว้ตรงข้างพระอุโบสถบางคนไปถึงบอกว่าโอ้สกลนครนี่ทำเก้าอี้นั่งให้อย่างดีเลยว่า
อืมครับถ้าเอาไม้มาพาดเป็นเก้าอี้นั่ง
เพราะฉะนั้นถ้าท่านไปเห็นก้อนหินศิลาแลงอันนี้แอนแอนน่ะไม่ใช่เก้าอี้อันที่สองไม่ได้อยู่ที่ดอนสวรรค์นะครับเอามาจากดอนขามแปรนนซึ่งนี่แหละผมถึงอยากจะมีเหลือเกินพี่สันอยากจะให้มี หน่วยงานหรือหรือศิลปากรอีกสำนักหนึ่งมาตั้งอยู่ที่สกลนครเพื่อที่อยากให้ศึกษาเกี่ยวกับหนองหานโดยตรงมันพอเป็นไปได้ไหมครับพี่สัน
เออถ้าถ้าเป็นส่วนราชการแล้วให้เพิ่มอัตรากำลังเพิ่มหน่วยงานเนี่ยคงจะยากในระบบราชการปัจจุบันเพราะทุกวันนี้เนี่ยราชการเขายิ่งทำให้เล็กลงเล็กลง อย่างที่ท่านพูดเนี่ยคงจะไม่ได้แต่สิ่งที่น่าจะทำได้ที่สุดคือมหาวิทยาลัยครับ
อืม ครับผม
คือมหาวิทยาลัยเนี่ย เขามีอาจารย์มีนักศึกษามีสถานที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
สมมติว่าตึกหนึ่งเนี่ยตึกหนึ่งเป็นตึกที่ใหญ่มาก
อืม
หรือมีตึกอื่นที่ใหญ่กว่านั้น สามารถแบ่งเป็น section ได้ section นี้ทำเรื่องของสถาบันก่อนประวัติศาสตร์
ครับ
แล้วก็มีอาจารย์มาทำ พี เอช ดี ทำด็อกเตอร์ทำผศลศในเรื่องนี้
อืม อืมอืม
เอาผลงานวิจัยเนี่ยมาใส่ห้องนี้
อืม
อีกห้องหนึ่งก็เป็นยุคทวารวดี ยุคขอมยุคล้านช้างยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นทำได้ครับโดย
อืม
โดยใช้โครงสร้างปัจจุบันที่เรามีสถาบันศิลปะวัฒนธรรมอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าให้แบ่ง แบ่งห้องใหม่
อืม
แล้วก็ ดีไซน์ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอัตรากำลังของเดิมเนี่ยแต่ว่ามาแต่งแผนกใหม่ว่าอาจารย์คนนี้รับผิดชอบนี้นะ
อืม อืม
แล้วก็ให้นักศึกษาที่มาทำปอเอกเนี่ยช่วยกันทำวิจัย
อืม
โดยเราตั้งโจทย์ให้มหาวิทยาลัยนี่ได้เปรียบอย่างนี้ครับถ้าผมเป็นอาจารย์เนี่ยสอนปอเอกนะ
อืม
ผมมีสิทธิ์ที่จะบอก advisor ว่าถ้าท่านจะทำปอเอก ท่านจะต้องไปทำ thesis แบบนี้
อืม
ถ้าท่านไปทำ thesis ตามที่ผม วางให้เนี่ยมีสิทธิ์จบจบ
จบไวจบง่าย
อ่าจบก็จบจบตามหลักสูตรแต่ถ้าท่านไปทำทีสีนอกเหนือจากที่ผมว่าเนี่ย
ไป <laughs> นอก อ่า
ท่านก็จบยากหน่อยนะเพราะผมจะ
อืม
อะไรล่ะมันไม่ตรงสเปคอย่าลืมนะลงเรือแปะต้องตามใจแปะอ่าฉะนั้นตรงนี้น่าจะทำได้ครับแต่ถ้าจะให้กรมศิลปากรมาเปิดแผนกใหม่หรือตั้งสำนักงานใหม่เนี่ย
อ่า ต้องตามใจแปะ <laughs> อืม
ผมเชื่อว่ากพเขาไม่ยอม
อืม
แล้วก็ถ้าทำได้ ร้อยเอ็ดมีสมมติมีห้าคนก็แบ่งมาตรงนี้สองคน
เอาอีกแล้ว
ยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่เลย
อ่า
แล้วการสร้างออฟฟิศใหม่เนี่ย เป็นที่ดินและสิ่งก่อสร้างซึ่งสำนักงบประมาณเขาไม่ค่อยเห็นด้วย
อืม
แต่มหาวิทยาลัยเนี่ยง่ายที่สุด
เขามีอยู่แล้ว
มราชภัฏเนี่ยเรามีด็อกเตอร์ professor ที่ทำวิจัยพวกนี้โดยตรงเพราะประกาศตัวเป็นมหาลัยท้องถิ่นอยู่แล้ว
อืม
น่าจะเดินหน้าได้เลยครับตรงนี้ง่ายกว่า
อืมครับผมและบุคลากรถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษก็ไปขอเชิญเข้ามาเป็นกรรมการเป็นอาจารย์ร่วมอย่างนี้
อันอันนี้สบายครับคือเราสามารถส่งคนของเราเนี่ย ที่จบป.เอกแล้วไปทำอีกหลักสูตรหนึ่ง
อืม
ไปไปเรียนตรงนั้นตรงนี้แล้วก็กลับมาทำวิจัยทำได้ครับ ฉะนั้นเรื่องราวของประวัติศาสตร์เรื่องราวของโบราณคดีความเป็นมาของเมืองสกลนครยังไม่จบแค่นี้
อืม ครับผม
เรายังต้องทำวิจัยอีกเยอะถึงแม้ว่าสิ่งที่
อืม
เราคุยกันมาเนี่ยเป็นเรื่องเยอะมากเลยแต่พอมองไปข้างหน้ามันมีมากกว่านี้อีกครับ
โอ้โห
ยิ่งยิ่งเราทำวิจัยมากเท่าไหร่
เรายิ่งสงสัย
เรายังเหลือการบ้านอีกมากเป็นเท่าตัวครับ
ครับผม